ของเขาสิพ่อใส่อะไร วาย
อยู่กับเจ้าบักกอกมัน
อืมเนี่ย มื้อนี้สิเป็นเซียนป่าพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าพันเพิ่นมาแล้ว มีแต่ปลาตองแห่งเต็มแหง
นี่ได้จูดออกผมจะ
วางอย่างซ้อมแล้ว
ย่านจมเนาะ ทำบักบอทำบักบอทุกว่าได้ล่าง ต้องดมหาดอก มา อืม พี่พี่ตีนพี่โอ้ เฮ้ยหรอ อยู่นี่โคตร เฮ้ยล่ะ เอาทางมาใส่บอส บอสเอานี้มาก่อนนี่
กระปูก็เอาเด้อมันมันมันเด้ เด้แหน่
โอ้โห เออ
อืม
เออ
มีของได้อยู่รุ่นนี้
โอเค
นี่แหละตัวนี้แหละ เป็นยังไงไอ้เจ้าผลงานเจ้าจากตัวแล้วนี่มันนี่
ตัวนึง
Wow.
ปลาคอเย็นบ่
บ่ปลาข้อน้อย บ่อย่าดูถูกกูเนาะ
ซ้ำคำเจ้าของแล้วมะ ตะเกียกตะกายดีขนาดนี้
โอ้ โอ้ย
ปลาคิงก็เสียวปลาข้อเสียวนี่
โอ้ยตายตายกูตาย
โอ้
ไม่ได้แดกหรอกอุตส่าห์กูงุ่มได้เนาะ
เอาดีเอาเจ้าปลาเค็งนี่แหละ อ่า ตัวนี้คือสมุดมือเด้อตัวนี้เด้อ
อ้าวบุกรวบรวด
ของเขาสิบข้อใส่อะไรนี่ยังดู อ๋อมีในตัวนี้ วาย
บอกว่าเอา
โอ้ ของแตกแล้วครับ
เศร้าเศร้าเศร้าสองแตกแล้ว
ของแตกแล้ว
เอาบ่บาดนี้
เต็มพ่ออันเนี้ย
เต็มอันเนี้ยปลาตอง รถเรียบอยู่พี่น้องเอ้ย
ตามคำเรียกร้องครับ พานเตี้ยเพิ่นจะกินกี้ปลา เพิ่นว่าเพิ่นอยากกี้ปลาเพิ่น มื้อนี้ก็จัด เต็มครับพี่น้องครับ อ่าพี่น้อง
นี่แตงค่ะใครชอบแตง
กี้ปลากี้ปลา อืม
เตี้ยเอื้อนรถด้วยมา
เป็นกระตุก
อืม
ย่างปลาทะเลเที่ยง
อ่า
ไป
แอนกว่า
เอาเกลือเยอะๆนะ
ฮะ
เอาเกลือเยอะๆ
เอาเกลือเยอะๆไม่เห็นลูกกูมากเกลือบานนี่
ใส่หมดถังเลยลุงวุฒิ
อืม
อืม
นู่นน่ะพนักงานปิ้งปลา
ลุงจ่องงามมันให้เบิ่ง
เอ๊ะจะพลิกงามมัน
กินไหมอันนี้มึงจะแกะให้
มันยังไม่สุก เอาไปลงเตา
จะแซ่บแต่ว่า มาบอส ทั้งนินทั้งคอ มามามาพอแกนมา กี่ปลากี่ปลา พอใหญ่แล้ว คือหนังแก้วบอกกรอบ
อ่าตัว
เห็นหุ้งนี่บ่ มา
ดูว่าแก้วบักกวากมัน
อืมเนี่ย
นี่แก้วบักกอก
อืม อืม
เอาของเรียนมาก่อนนะ
อันนี้อีหยังนี่ปลานิ่นบ่
อืม
โอ้ยปลานิ่นนี่ต้องโฟกัสนี่เจียได้หลายนี่ กับปลาทะเลเป็นยังไงเถอะ
แค่เพื่อนละ
เราคอยแหละ
อืม
มาใส่อัน
มามามาเนี่ยเตี้ย ข้าวแกงมา
มาเขามาสัว
พร้อมกันได้หลายคนยังแซ่บ
อร่อย
เอาลูกอ่ะ
มองไง
เพิ่นนี่กันมากินกระปูใส่น้ำปลาดอกเพิ่น
เดี๋ยวว่าจะขี่รถไปซ่อมมึงนี่หรอก
อย่าถามหาเด้อย่าถามหาเด้
บ่พอไหลเหรอวะตัว
เดี๋ยวคอยได้ไปนาห้านที่เจ้าสิหนาวเด้
ค่ะให้พ่อไปจะไปด้วย
อืม
จ้า
นะพี่น้อง
ให้
นี่กับมันอยู่จังหน่อย
ด้วย
ข้านเตี้ยเพิ่นพาหาปลา
ท่านเจียมันกลับมาเด้
อืม นี่นายอยู่ห้ามไปหาหนูว่ะนี่ ต้องสิมันประมาณ
เฮ็ดบ่วงเขาก่อนสิ
อืม
เน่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 
เฮ็ดบ่วงก่อน
นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศยังมือแรงครับผม มีเขาหลายๆคนแซ่บ พี่น้องครับ
บ๊ายบาย